วิเลยอยู่
มันต้องวิทย์ป่ะเออต้องวิทย์
My task is before me.
โอ้โห เฮ้ยพี่นุเข้าตัววิทย์ป่ะ
กูกูกู
เออถอดเข้า อ่ะถอยแล้ว อีเดนี่ตีไม่สนที่อะไรเลยวะ
No rest until I have my
เอาดี ปอนเพื่อตาย
ได้ได้ได้
ได้พี่ถ้ามันโดนถ้ามันโดนดู damage อะได้อ่าวิทย์
อ้าว
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม HON นะครับ ในโหมด Rank ซี เอ็ม นะฮะกับฮีโร่ Bushwack นั่นเองนะครับ ไม่ได้จับนานแล้วไอตัวเนี้ย
สามตัว เลนสามว่ะ
เฮ้ยบนสามวะ
ชนเหรอกาจะแก๊งพี่สินะ
My task is before me.
น่าจะใช่
Fight back if you dare.
มันเกิดแล้วดิ
Va
ฮะ
มันเกิดแล้วนี่
bene.
มันเกินผม
Your death will be satisfied.
เออดิ
แล้วมันเกี่ยวที่อะไรกันในคลิปวะ
ไม่ พี่พูดหมายถึงว่ามึงจะไปจัดกันพรุ่งนี้เลยใช่ไหมหรือยังไงเนี่ย
อ๋อเนี่ยเนี่ย เออเออเอออวยพรอวยพรน้องรักหน่อยดิ
ดึงไม่ได้นะ
เจริญเจริญนะไอเด็กเวร
No rest until I have my revenge.
ที่อวยพร ใครไม่ค่อยเป็นว่ะเอาตรงๆนะ
สั้นๆเรียบๆได้ใจความ
ใช่เอาแบบกระชับมันเราให้ความจริงใจดีกว่า
เดี๋ยวเรารอดูน้องผม น้องผมมันไม่ว่างไปเข้าค่าย
แจ้มา
เออใช่ไปเข้าค่ายพุทธบุตร
My task is before me.
คุยอะไรล่ะ เออคุยอะไรอ้าวไอ้นี่อัพวิวอล์ก
ใจเย็นๆ
Senza dubbio.
ไอ้นี่อัพวินวอล์กก็มาดิ
รอบหน้าวิทย์เลยได้
โอเคมีโดด
รอพี่มี skill สองก่อนไหม พี่ไม่ชัวร์ว่ะ
เอาพี่มีพี่มี
Senza dubbio.
พี่อัพหนึ่งสามไหม
หนึ่ง อ้าวอ่าเหยียบสวย
My task is before me.
ระวัง
กูชักไม่ชอบหน้าคอร์
ไม่กดมันวะ
โจมตี
เป็ดเท่าไหร่
ชนสามเลยเดี๋ยว น่าจะตีสามเหมือน
No rest until I have my revenge.
กันปะ
อืม
อาจจะเราก็สามน่าจะไม่แปลกหรอก
Va bene.
สตันแล้วดึงว่ะ เอาเดี๋ยว หลังคลิปก่อนเลยอย่างวะเนี้ย
แล้วข้างล่างใครวะพี่เดีย
พี่เดียยืนคนเดียวอ่ะ ยืนหนึ่งแห่งวงการเลย
เฮียสองตัวกดพีเดไม่ได้
My task is before me.
กินเนก เนกอยู่ล่าง
ไปแล้วไปแล้ว
อ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วบวกได้บวกได้วิทย์เลยวิทย์
เอากินเนกไปอะ
เอาดูเลย
เลย
Va bene. Your death will be satisfied.
อ้าวเดี๋ยวตันนะ
Requiescat in pace.
เจ็บยิงหนึ่ง
Va bene.
นี่
ระวัง
Ability on cooldown. My task is before me.
มันมีรองเท้าเหรอวะ
เฮ้ยไอ้นั่นขึ้นไปนะพี่
ไม่มีโดนนี้พี่
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
มันหนืดอะขนาดมีรองเท้ายังรู้สึกว่าหนืดเลยนะ
อืมตดแล้วนะ
<laughs> เมื่อกี้รองเท้าพี่กำลังมาส่งไง เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ตัวไหนวะโอเคตัวนี้ติ๊กไว้ก่อน ติ๊กไว้ก่อน
No rest until I have my revenge.
ตัวมีขวด
ได้ปะ
Va bene.
โอ้เลือดเต็มแล้ววะไม่เอา
โจมตี
My task is before me. Your death will be satisfied.
ว่าจะไม่เอา skill หนึ่งล้านคลิปแล้วนั่นเนี่ย
No rest until I have my revenge.
damage กระจ้อยลอยมากเลย
I'm not done with you yet.
เป็นตัวที่ไม่ค่อยเก่งมาก
พี่ฮอกเลย
<laughs> เฮ้ยเดโวอยู่เห็นปะ
My task is before me.
ศัตรูหาย ไป
ตีหมดอะตอนนี้
Fight back if you dare.
เอาให้ได้เขาไล่พี่
โอเค อ้าวอีกเหี้ยเข้าไม่ได้
Senzandujo.
ปิดเลยดิสามเออ เป็นไงล่ะคนน้อยสายบวกก็มาดี
I'm not
ต้องออกบาเรียดอแล้วแหละบาเรียโลบ็อกแล้วแหละกระเท้าฟ้าอย่างงี้
โอ้ย
ถ้ามึงจะเล่นอย่างนี้นะ
No rest until I have my revenge.
ใช่ผมเล่นแบบนั้นอยู่แล้ว
Take your last breath.
ก็ได้ดึงคลิปสักที
I'm not done with you yet.
ออกโกดมาแล้วกันนะเกมนี้ออกสตรีมบูทไม่ค่อย
ป้อมไม่ตีหน่อยวะไอ้เหี้ย
work ว่ะหนีไม่ได้ว่ะ
ไอพี่ไอ้นี่ไม่มีวับฆ่าได้
วิทเล
เออวิเลยไม่มีวับเอ้ยมาแล้วว่ะมีเหี้ย
Will be satisfied. No rest until I have my revenge.
จบแล้วงั้นนะ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบวิ่งเข้าไปบวกแล้ว
Va bene.
ดึงสุ่มว่ะ
ไม่มันเห็นผม
If you dare.
โอเค เกือบแล้วงั้นนะ
พร้อมบวก
ทะลึ่งทะลึ่ง
รอเราเมียนตีดีกว่าวะ
อ่าฮะ
ระวัง
No rest
เราผมมีตีอยู่เหรอ
ศัตรูหายไป
until I have my revenge.
รอพี่นี่แหละ
My task is before me.
จะหกยัง เออ
โอ้อีกเยอะเลย ยินดูเลยก็ได้
ต้องออกให้พี่ว่ะ
ศูนย์นะศูนย์นะกลาง
โอเค
Senzandujo.
ข้างบนมันดูห้าวๆไงไม่รู้
ศัตรูหายไป
ฮีโร่มันต้นเกม ไง
Va bene.
ที่หนึ่งตอดมันไปสักที
I'm not done with you yet.
อ้าวไอ้เหี้ยกินเด็กมาวะ
Push forward. Fight back if you
ได้อยู่
มันกลัวเราเลยว่ะพี่
dare. My task is before me.
เอา ว่ะ ไม่เอาเรื่องยังวะ
No rest until I have my revenge.
เมื่อกี้เขา น่าจะได้หรือเอ้ยเดี๋ยวผมเกิดผมวับไป
ได้ได้ได้
โจมตี
Push forward.
มันกลัวเราแล้วพี่
My task is before me.
ใช่เห รอวะ
ใช่
โจมตี
เหมือนมันพร้อมมาท้าตลอด เลยอะ
I'm not done with you yet.
ดึงคลิปไม่ได้เหรอ ดึงคลิปไป
ตามไปแล้ววะ
จะไปรอไปรอ
เอ๊ะ
เอาดิ
วาร์ปรอ
ดึงไปแล้ววะ
อันนี้น่าจะ มานะ
No rest until I have my revenge.
เนี่ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังกำลังมา
Senzandujo.
อืมเลือกที่โดดพี่นกต่อยมันเอาให้ตาย
No rest until I have my revenge.
อุ้ยน้ำตกว่ะ
ดูจากดาเมจพี่นุต่อยไม่ตาย
ไม่มี damage <laughs> damage โดนดูด
กูไม่โดดเมื่อกี้พี่นุตายแทนด้วย
เติมยาไปดิพี่ครอบครัวผมทีนะแล้ว ปั๊มยาเปล่า
My task is before me.
ไม่ต้องก็ได้มั้ย
Senzandujo.
กึบปะล่ะ
ไม่กึบไม่กึบพอแล้วหลายกึบแล้ววันนี้
My task is before me. Your death will be
ผมไปตัดรูแล้วนะ
อะไรมาล่ะต่อปะ
satisfied.
รอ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 
Va bene.
โดนดึงเลย
I'm not done with you yet.
โอ้ โห มึงช่างกล้าพูดเนาะ
รอตะลุนก่อนก็ได้ รูนจะเกิดแล้วผมรอรูนก่อน เอาทาฟ้าไหมพี่เดี๋ยวผมเล่นชิ้นแรกไม่ให้เลย
เตะยับยับเลยเดี๋ยวปอมมันก็ออกนี่
เออเอาปะล่ะ
ใช่ใช่เล่นคาราฟ้าชิ้นแรก
ไม่ต้องหรอกคนน็อตออกอ๋อปอนทำใช่ไหม
เออเดี๋ยวทำชิ้นแรกพี่ผมมา
อ่า
กูมาด้วยเอาเลย
สองหนึ่งกดเฮดนนโดดเข้าไปเลย
กดเห็ด เออ
สวยพี่
เอาดิกูมาวะ
ครอบนะ
เออเอ้ยโดนป้อมได้ได้อยู่
ฟ้า
Light them up.
คนนอสซับอ่ะ
อ๋อเจ้า วุดลีนี่ว่ะ
เออทางนี้บุญดี
โดต้าสองเล่นบ่อยคนนอสซับ
The darkness is attacking one of your structures.
ทับ สามทับสี่เลยแหละคนน็อตเนี่ย
เออซับสี่ซับสี่
บอกบอกพี่ไม่ต้องขายทะลึ่งเอาไปเล่นตาม <laughs> มีไอ้ปองคนเดียวนะที่เล่นน่ะคือเขา
<laughs>
ไม่มันต้องมาเป็นทีม
เห็นจนปกติ เขาเห็นจนเป็นเรื่องปกติของมันไปแล้วพี่
ไอ้เหี้ยอะไรก็ซับได้ถ้ามี
อืม
อืมมีสโลว์อะไรหน่อยหนึ่งอ่ะผมรอเล่นอีกรอบ
สโลว์ เหมือนกันอ๋อ
เรามีอันติเราเล่นง่ายแล้วตอนนี้
ผมมีเหมือนกัน ยังไม่ได้ใช้เมื่อกี้กดแล้วแม่งไม่ออก
น่าจะออกวอล์กกับนูไฟเบดอะ นูสักชิ้นบี
ปอนปอนรับ
เค บี ก็ได้
รับกลางเปล่าเออเดี๋ยวโบมา
ทำ ไอเอา
ได้ปะล่ะเฮ้ยคิเนกคิเนกมาหลังไว้นะอ่าวิทย์อยู่ด้วย
มามา
ปอนน่าจะไม่รอดแล้ว เอ้ยป้อมตีกูด้วย
ป้อมตีโน่
มาหมดเลยวะ
โอเค
The darkness is attacking one of your structures.
ได้อยู่พี่
โดนดูดแล้ว
ได้หมดได้หมด
ได้มั้ง
สวย
แต่ก็ไม่น่ารอด
Light them up.
ไปล่างเปล่า
ไปไปล่างไปล่างไปล่าง
จับดิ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 
กำลังมา ไป เหี้ยยับศพเลย
ทีเดียวพอ
Why can't we be friends?
เอาล่าง เลยป้อมล่างเลยป้อมล่างเลย ซื้อบัตรเฉลี่ยแป๊บผมเล่นบิงปกตินะพี่
ได้ได้ได้
มีใครจะทำคลิปเกรียนๆมั่งพูดแบบไม่พูดคำหยาบทั้งเกม
ไม่เอาเดี๋ยวเขาบากระแดอีก
อันนั้นมึงเรียกเด็กเกียร์ อันนั้นเด็กเกียร์
มันไม่ค่อยมีหรอกมันก็มีหลุดบ้างเป็นสีสันเหมือนเป็นมุกอะ
<laughs> แบบนั้นอะ แบบทำคลิปแบบกวนตีน
พูดมันปั่นล่ะ
เออคนไม่ชอบเนี่ย
เออ
ใช่
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
เออเขาแบบ ไม่ชิน
The darkness is attacking one of your structures.
กลางว่ะ มีครอบอ่ะ
ไปกลางวะล่ะ
มีครอบมีครอบไปไป
ไม่ชอบไอ้เหี้ยไอ้นั่นแล้วเขารับเสร็จแล้ว ชอบดูดาเมจกูนะ
จะเล่นแท็กด้วย
มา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 ปอนครอบปะ
The Legion have descended upon a Hellborn tower.
ทันแล้ววะไม่ทัน
มันจะเจอ
เสียดายอันติเราไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะมันไม่ได้เปิดให้ดูเนาะ
คาราฟ้าพี่
มันเหมือนแค่หว่อนฟ้าเฉย
ต้องกระถาฟ้า
Darkness is attacking one of your structures.
ต้องมีกระถาฟ้าพี่
พี่ป้อมแตกเอ้ยไม่
ๆต้องมีคาถาฟ้าเหรอ
ใช่กระถาฟ้าเป็นเหมือนเดิมเลยแบบเปิดผมจะไม่รู้เรื่อง
ใช่ใช่
ไม่มีไม่ได้สนใจไม่ได้อ่านอะไรเลย
กระถาฟ้าคือเป็นแบบเดิมเลยตีแล้วมองเห็นแบบเป็นวงกว้างเหมือนเมื่อก่อนเลย
อ๋อโอเคโอเค
คือต้องมีอ่ะ
ไม่ดูคลิปไอ้นนท์
เออพี่ไม่ดูคลิปผมอ่ะ
ดูไปแล้ว พี่ดูไปแล้วพี่ดูผ่านๆเนี่ย
เอานะเอานะ
ดูผ่านๆเฮียเสียใจว่ะอ่าปอนกูเอง
เหี้ยไปไหนอะ
แล้วเดี๋ยวกูเอาหลังให้
มาพี่โน มาดูผม
ไอ้เหี้ยโดน อ่าเต็มเต็ม ได้แค่นั้นวะ
ไหนเขาช้า
ในโดนครอบพี่
ใช่ไหมมึงคล่อมไหนใช่ไหม
ใช่
เป็นกระจายเหมือนเดิมเลยเป็นวงกว้าง
skill สองก็กระโดดรู้สึกว่า skill สองมันปรับให้ใช้ mana น้อยลงนี่
ใช่ใช่ไม่นานน้อยลงผมกำลัง warp บน
พี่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 มา
No rest until I have my revenge.
เยอะเลยว่ะ
นี่เขารับ
My task
นั่นไง
เต็ดมา
is before me. Fight back if you dare.
ก็ตัวจริงปะเนี่ย
ตัวจริงดิ
Va bene.
ไอ้เหี้ยบาง
พร้อมโดด
ไม่ถึงอะ
Ability on cooldown.
ภาพเดิมไอ้เหี้ย
Until I have
ไม่ได้ทำอะไรเลยอะดูตีฟรีอยู่ตีดีๆแล้ววางวิทวิทตัด
Senza
Why can't we be friends?
สมองกูเพื่อเครื่องสุดท้าย
กูใส่หมด
I'm not done with you yet. Va bene.
ตามให้
Slay light them up.
เฮ้ยพี่ได้ได้
แล้วพีเดมันเข้าไปทำอะไรในป่าละมอนะ
ไอ้เหี้ยนี่มันขยัน
ดักพี่นี่แหละ
You dare.
กดเห็ด
วิทย์เพื่ออะไรวิทย์มันทำเพื่ออะไร
My task is before me.
ได้นั่นเนี่ย
มันออกเขียวแล้ววิทย์ทำเขียว
I'm not done with you yet.
อ่าเฮียแตกอ่าเรียบร้อย
ลองเห็ด ปัจฉริตเด้ง
มีแต่ damage
No rest until I have my revenge.
เห็นพี่ตีเมื่อกี้ปะล่ะ
มาดิเออรีบเหรอเพื่อน
แล้วไหนมันออกของเหี้ยอะไรมันเนี่ย
Senzandujo.
ไว้วิ่งไว้วิ่ง
Your death will be
เอาเนาะ
มันล่อไว้
satisfied. No rest until I have
ตันไป
ดู
my
อ้าวเหี้ยโดนโดนดาเมจ
damage กูแล้ว เรียบร้อยโรงเรียนจีนโอ้ครอบอย่างสวย
วิ อย่างสวยเลย
ตัว damage จี๊ดๆอย่างพี่ไม่อยู่
แต่ไม่มี damage ต่อ
มี damage ต่อ
ด้วยไง
Super awesome skills!
ข้างบนนะมีบาดส้มอันนี้กูรู้อยู่แล้ว
The dark matter is eliminated.
กูเล่น safe แล้วนะกูเล่น safe แล้วนะ
ฮะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะเราเริ่มตามเขาแล้วนะ
เล่น safe ดีกว่า
มึงใช้คำว่าเล่น
ใช่
safe
เออ
My task is before me.
กู มันไม่ได้กับสำหรับกูอ่ะ
เล่นซ้อนพี่นุ้ยดีกว่า
No rest until I have my revenge.
อืม
พี่หาเอลเดอร์เดี๋ยวพี่เข้าคลองดีกว่าวะ
Take your last breath!
มีไส้เขียวนะแนวเราต้องหาบิงก่อน
Push forward!
ทำไมเขาไม่ช่วยกูวาดเลยวะไอ้กบ
จะออกอะไรเปล่าเออก็ไม่ได้ออกอะไรนี่หว่า
Dare. My task is before me.
ซ้อนพี่นุ ดีกว่าไม่ก็ป้อมกลาง
คลองก็ได้นะพี่จะตีคลองอยู่
มาเดมาเดมาเดผมอยู่กลางอ่ะ
โดดเลยเหรอปอน
เฮ้ยวิทย์อยู่นี่
โดดไอ้นี่กัน
My task is before me.
ไม่น่าจะมีหวอนโซนนี้หรอกมั้ง
Push forward!
เดี๋ยวพี่เข้าคนเอง
Your death will be satisfied.
ดูเวลนะเวลได้สิบเอ็ด
Senzandujo.
อ๋อมันมีไส้เขียวกูว่าน่าจะไม่ตัวเดียวด้วยเนี่ย
ใครฉีดลบก่อนวะ
My task is before me.
เตะที่อะไร
มันหันหน้าช้า
เปลืองมานา
Va bene.
ระวังนะบอลพี่เนก
I will avenge my mother's death.
เป็นตัวที่ตีคองเร็วที่สุดในเกมแล้วมั้ง
ใช่ไวสุดละตอนบนนะ
Poor Kongor has found the light.
ทันว่าบนโอ้พีดีกดเอลเดอร์เฮ้ยต้องเล่นกลางเลย
เอากลางปะ
เอาดิเอาดิ
Va bene.
ต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว
Push forward!
ตันอ่าเรียบร้อย
อ่าชั่วกู โอ้โห
มี
Va bene.
เปิดกู
อะไรวะบอลมีแต่งัด
Senzandujo.
พี่เด็กมาพี่
Why can't we be
เอ๊ะ
Deserves its own anthem.
หลุดแล้วหลุดแล้ว
Light them up.
ปล่อยเลยถ้าแบบนี้
เดี๋ยวซ้อมกันแบบโคตร
เฮ้ย
ที่น่าจะไม่ไม่รอดหรือเปล่าจะมีชีวิตรอดกลับไปดูหน้าลูกหน้าเมียป่ะพี่
ยังยังยังโสด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นเล่นเพื่อนจับ
โอ้โห
True
เพื่อนจับ
ผมพี่ผมว้าผมว้ามีอันติ
มีปะมีปะ
มีมีมี เล่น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 พี่ไปรอบ
ต้องวิทย์นะพยายามเน้นวิทย์นะ
ไม่ไปตีเลย
รอกันรอกันเอาวิทเลยวิทเลยก็ได้
ต้องวิทย์เว้ยต้องวิทย์ หนาครอบสอง กดเขียวทันกูลังไป
มีคองนี่ว่ะ
กำลังไปพี่เดินออกมา
ดูดาเมจกู
This is what it sounds like when mortals die.
ผิดทาง
ผมไม่ทันว่ะพี่
น่าจะได้อยู่มั้ง
ดีทีเดียว เราได้
ขออันติสักที ไอ้สัตว์เอ้ย
หลัง
Just a couple of more for epic beatboxing.
ฟรีกันไปป่ะ
ล่างดำฟ้า
I see a new avatar in your nothing back.
เอาหอนฟ้าเหรอ
Tree just like a
อันนี้พี่ไม่รู้ไง
อะไร
ในล่างปะมีใครมาปะ
เออเห็นพีเดเดินอยู่ผมกำลังไปผมมีบิงละ
ฟาร์มป่าฟาร์มป่าเราต้องเก็บทีละตัววะ รวมกันสู้เขาไม่ได้วะ
วิทแม่ง
เราไป
ลืมไปไม่มีอันติ
No rest until I have my
กูก็บิงมากดไอสัตว์คูดาวเหลือสิบห้าวิ
กลางโดนอีก
Fight back if you dare.
แล้วเอาไงวิสเลวะมันสร้อยเขียว
บิงเป็นตีทุบหัวเลยได้ปะ
ต้องเล่นใบมั้ง ผมต้องมี บี เค บี อะถ้างั้นอะ ไม่เดโวมันกายภาพนี่หรอ
ดิวเลอร์ไม่อยู่
ยังไกล
รอช่วย
กินเน็กก็ผัก ได้
ชอบกินผัก
อืมรักสุขภาพ
อร่อยเหาะเลยมึงเอ้ย
แล้วเมื่อกี้กูเห็นใครเดิน
If you dare.
มึงไม่ใคร
The darkness is attacking one of your structures.
ใครกูเห็นแป๊บ
กินเนกกินเนก
The Legion have descended upon a Hellborn tower.
ๆเออ เอาเดโวไม่เหี้ยเดี๋ยวกูก็ล่อหน้าให้ด้วย
วินอยู่
ใจเย็นใจเย็นลึกไปว่ะ
มันต้องวิทย์ปะเออต้องวิทย์ เนี่ยมาแล้ว
Task is before me.
โอ้โห แล้วพี่นุ๊กครอบโดนวิทย์ปะ
กูกูกู
เออตอนครอบ
Light them up.
อ่ะหมดแล้ว
Why can't we be glimmering?
ทีเดียวนี่ตีไม่สนเหี้ยอะไรเลยวะ เอาดีฟอร์มกูช่วงสุดท้าย
ได้ได้ได้หมดได้หมด
ได้พี่ถ้ามาโดนถ้ามาโดนดูดาเมจได้อ่าวิทย์เกิด
อ้าวที่วิทย์ซื้อ
อ้าวตันหลบวะ
เสก เออสวย
โดนยิงโดนยิง
My task is before me.
ตู้
ไม่ได้ไม่ต้องออก
ถือว่าคุ้มอยู่
วิทย์วิทย์ซื้อเกิดได้อยู่พี่ได้อยู่
วิทย์ซื้อ
ถือว่าดีถือว่าถือว่ากำลังดี
ยังไม่พอทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
ในฮาวกู ปั๊มชิว
เฮ้ยเขาหานูไฟเบด เพื่อแบกทีม
หนึ่งตายหก
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น เขาเข้าให้เราก่อนเนี่ยรับ damage ช่วงแรก ให้แบบฝั่งนู้นจ่าย skill ให้แบบจังหวะเราบวกนี้เขาจะไม่มี skill ไงเห็นปะ
ผมผมผมโดนเยอะกว่ามันอีก
ไอปอน
<laughs>
skill ทีมมันอะผมโดนเยอะนะ
นานไง
อ่าเรียบร้อยนะครับกูแตก
ชมเขาเยอะก็เป็นอย่างเงี้ย
เอ้ยกลางวิสเลเดินเล่นวะ
เฮ้ยมันเดินเฮ้ย
เฮ้ยมันบิงแล้วบิงแล้วบิงแล้วบิงมาทำอะไรวะจะปักวาจะปักวา
Until I have my revenge.
โอเคกดเขียวไม่ทัน
ขอร้อยเจ็ดว่าสิบเจ็ดเลยเหรอวะ
เรียบร้อยลำลง
เอาดิเลือกตามใคร
ตาเซกัว
No rest until I have my revenge.
นั่นเนี่ย
คอล็อกสิบเจ็ดเลยเหรอ
ไปไหนอะ
เฮ้ยกำลังไปกำลัง เฮ้ยพี่นุพี่นุอย่าไปแลกอย่างนั้นไอ้เหี้ยไหวได้ไงวะ
ไหวดิมันตีช้า
ดูดไม่ทันไง damage ยังไงก็ดูดไม่ทันหรอก
ดูดไม่ทัน
แล้วตีช้า
เล่นต่อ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 เดิน
มีดับเบิล
เดินหาเลยสัตว์เดียอยู่ไหนไอ้เหี้ย
ค่าเยอะเหมือนของจะเยอะนะแต่ไม่เลยป่ะ
ใครพี่หรือใคร
พี่ดิ
เอาเต็ดเอา
พี่หมายถึงพี่เนี่ย โดดใส่คลิปด้วยเหรอ ว้าวสุดยอดไปเลย
ให้มันตายไวๆนี่ไงแล้วเขาก็โดด
ให้กีบตายไวหรือมึงตายไว
The Hellborn have descended upon a Legion
ว่าไงวะ พี่
ไหวเหรอ
tower.
ไม่รู้ว่ะมันต้องเน้นคอร์รัปเต็ด
เดี๋ยวพี่ดันดันล่างแป๊บนึงคลิปบนป้อมบนก็ได้
เออเอาเอาป้อมล่างดีกว่า เอ้ยเมื่อกี้วิทย์มันได้หวานนะโซนนะน่าจะได้ปักทันอยู่
ปักดิปักตรงเนี้ย
อืมมันปักน่าจะปักเลย
เอ้าใครมาปักต่อหน้าต่อตาเลยวะ
พี่ต้องฟาร์มหายักษ์ล่างแล้วของกันไม่มีสักชิ้นเลยนอกจากวอล์กเนี่ย
ใครมามาปักต่อหน้าต่อตาเลยเฮ้ยใครดับฟ้าแล้ว
ทำต้องทำ บี เค บี ไหมเล่นยังไงก็ต้องทำ
พี่เอามาล่างว่ะเดโววิ่งมาส่วนนี้กดเห็นแล้วกันไม่กดวอล์กอะอันตรายวะ
กูเห็นไอ้ปอนตีแล้วแม่งกูพับจอไปเล่นเฟซรอได้เฮ้ย
ตีดิ น่ะช่วยเพื่อนนี่
รักรักจัดจัดเลยเอ้ยเอาเขาเสียได้ไป
กูถึกไหมเพื่อน
ตัดหลังไว้ตัดหลังไว้ให้
Ascension like domination.
พี่โดนกาดสวย
The darkness is attacking one of your
หมดนายไป
อันนี้กูไม่โดน
Why can't we be friends?
ได้ฟอสคิวอ่ะ
Vitality.
ยิ้มกานายวะ
The path to ascension is clear.
ใช่ดิยิ้มกานายปะ
ไม่ไม่ไม่อิมอิมที่ไหนอันไหนที่ไหนไม่มีเสียงมันซ้ำกันเฉยๆ
ไม่ว่านายอย่างเดียว อ๋อเหรอฟอสคิวน็อต
The Hellborn have descended upon a Legion
<laughs> ใช่ใช่มันฟอสคิว
กูฆ่ากินเน็กไป
tower.
Push forward. Your death will be satisfied.
ครอบจังหวะเมื่อกี้สวยนะครอบได้คอล็อกเต็ดอะ คอล็อกเต็ดคนเดียวอะนอกนั้นไม่ไม่เท่าไหร่อะ
เออ มันได้
มัน
ตีแรงมากอะ
มันได้
มันได้เอวไปเรา
มันได้ดูดมันได้ตีอะเออ
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
เฮ้ยระวังนะโดนดึงนะเนี่ย
หัวไวอีกนิดไปยืนบังวิทย์ไอ้เหี้ยไม่ให้พีโร่ดู
เยมาพี่ เรียบร้อยมันกันได้วะ
อยู่ดีๆก็ทิ้งฉันเฉยเลย
ใครใครใครไอสัตว์ใคร
พี่เดพี่เดพี่เด
พี่เน็กพี่เน็ก พี่เน็ก
พี่เดอยู่ล่าง
เอออยู่ล่าง
เออ ขอคลิปนะ จะได้คาถาฟ้าให้พี่โน้ตนะ
มาวะไอเทมสุดโหดสุดเกรียน ทัฟฟ่า
ขอคลิปขอคลิปจะได้คาถาฟ้า
มึงมาเอาพีเดนี่มาเอาพีเดก่อนเนี่ยก่อนลง
ไอ้เหี้ย ครอบเลย
เออ
ไปอยู่ดีป่ะ
สัตว์ตดปิดออโต้นี่หว่า โอ้โหลืมไปมีกระทำ
No rest until I have my revenge.
กูเดินสโลสโลไลท์ข้างใน
Light them up. Why can't we be friends?
เติมยาพี่รอของบ้างนาทีหนึ่งของเมียให้บอมหาดาวฟ้าให้พี่ด้วย
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม อ่ะพี่ลองไปตีคีเลยมันจะเป็นวงอ่ะ
มาแล้วอย่างเท่
The darkness is attacking one of your structures.
Go! Fight back if you dare. Ability on cooldown.
ไปไปลองต้องลองเทสตีใครวะตีใครก็ได้สักตัว
ต้องไปลองตีพวกตรงที่มันไม่มีวอร์ดน่ะ
อืมมันจะเห็น
กินเน็ก
ไม่จำเป็นตีตัวอะไรก็ได้แบบเดินเข้าป่าก็เห็น
ผมไม่กลับอ่ะ
กูไอ้เหี้ยบี เค บี กูนี่บั๊ก
นี่ไงเออ เขียวปีเลยนะ
Is before me.
ไอพี่ตัวเดียว
เราลึกนะเนี่ย
My task is before me. Your death will be satisfied.
เดี๋ยวพี่ตาย
ผมมาปิดจับเอง
กบบิงมาช็อต
เฮ้ย อ๋อมีป้อมนี้อยู่พี่
เออ
ก็ว่าทำไมมันมาลึกจัง
Va bene.
คอนตันพี่เด
ทำก่อนน้ำแข็งฟอสวูฟดีกว่า
ลินตีไม่ดีกว่าเหรอวะ
เออรีเฟรชแม่งเลยจบจบ
เออรีเฟรชนั่นแหละ
มีหน้าที่แค่ครอบแล้วก็ตายไป
แค่นั้นแหละ
เหมือนเฮลบิงกูไม่แก
<laughs> มีหน้าที่อันติแล้วก็ตายใช่ไหม
เออ
เฮ้ย
พ่อ
ไวเลย
บอกด้วยนะ
กูไม่มีอะไรช่วยเลย
นี่นี่จะแพทย์งาน
ที่อยู่ตอนนี้
อ่าเรียบร้อย เล่นล่างทันไหม ใจเย็นนะพี่ระวังมันใช้หนึ่งนะ แล้วมันอันตินี่มาเห็นพี่เปล่า เออฆ่ามันสวย
พี่มีครอบ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกี่วิ
Why can't we be friends?
อ่าเรียบร้อยเอ้ย
Warrior of
โอ้โหจะกระโดด skill สองอยู่แล้ว
หน้าเอาเลยนะรีบ โอ้โหกูตายว่ะโดดออกไม่ทัน
อ่าอ่าไปเสียกันหมดเลยอย่างเงี้ยเอา
กบเข้าไปทำไมวะน่ะ
เฮ้ยกบได้พี่ดีปะ
Take two, give nothing back.
พี่เคลียร์ของก่อนแล้วกันถ้างั้น
เอ้ย บี เค บี ไปแล้วคอร์รัปเต็ด
ดูเอาของก่อนก็ได้กูง่อยแดกตายหาไปละ มันไม่มี damage ว่ะ
เออไม่
มีแค่ของกัน
มันติมันไม่เข้าเลย
ใช่กูมีแค่ของกัน
จะก่อสักอันนะ
มันต้องมีเจ้าเกาะ
ไม่ก็เดมอนิกอะ
นะตอนนี้มันเกมตามได้เฮียกูสี่สิบเอ็ดไอสัตว์
เดมอนิกดีกว่า
เออเล่นมันเดียวมันดีกว่าถ้าเกมตาม
Poor Kongor
ที่มันได้
has found the light.
ตัดเลยก็ได้
พี่จะรอผมเกิดก่อนเวลายี่สิบวิ
โชว์เลยจังหวะนี้ต้องโชว์แล้ว
บนก็ได้นะป้อมบนโอ้โห
โชว์กลางนี่แหละมามีโดมสบายเลยมา
ตั้งเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ลูกกูมีคองจะโชว์หนึ่งห้าว่ะปะ
มามาปอนมามา มันต้องโชว์ประสิทธิภาพของไอเทม
มานี่เดี๋ยวร่างความเล่ากัน
พี่ได้หนูแล้วเนี่ย ขอสองตัวพอ
กำลังไป กูกดเฮดกูจะเป็นมาริโอเนี่ย
<laughs> อะไรกันก็ไม่รู้เนาะ
หลอนกันไปหมดไอ้เหี้ย
เอ้ยคอร์เต็มันเดินต๊อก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 มา
Fight back if you dare.
เฮ้ยคอร์เต็เฮ้ย เราทำทุกอย่าง slow motion
เตะเข้าป่าวะออกไม่ได้
ทำทุกอย่างแบบ slow motion
เออมันต้องแบบเหมือนหนังอ่ะมันต้องมีฉาก slow motion สู้หน่อย
เออ
My task is before me. Take your last breath. Va bene.
ทำไมป้อมตี
The Hellborn have descended upon a
กัดไม่ได้หรอกนนท์พี่ใส่นูให้
ดึงไม่ได้ใช่ไหม
Legion tower.
ดึงได้แต่กัดไม่ได้เวท
A Legion barracks has fallen to the darkness.
นี่ โชว์หนังจีนไป
บนเต็ม
A Legion barracks has fallen to the darkness.
ม้วนหน้าลังกาหลัง ใส่กล่องให้กูด้วยแม่
อุ้ยป้อมบนนู่นน่ะป้อมบนนู่นนะ
ใช้ให้คืนเหรอ
เอาว่ะพี่นุกูอยากเล่นว่ะเล่นก็เล่นได้นะพร้อม
เปรียวจัด
ระวัง
ปืนเต็มหน้า
กินเอกทาฟ้าเหรอ
เปล่าเปล่า มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วพี่
อ๋อมันอันตีมาเฉย
ใช่เรียบร้อยโรงเรียนจีน
กูติดคอ
Light them up.
พอกับห้อง ตัวปลอมปะ
Be quick or stop wasting my time.
แล้วมันแคนเซิลไม่ได้เลยกูกดไปแล้วไอ้
Slay the
ไม่มีของมีของ ไม่ไม่
You are glimmering a Legion Tower.
โอ้ไม่รู้จัก
ไม่รอดครับน้องๆ
ของกูยังลูก
ใครซื้อวะนะ
ก็มาดิ ก็มาดิ โอ้
เด็กๆไปน้อง
เออ
เดโวซื้อพี่
ใช่
The path to ascension
บวกกันนานอยู่นะบวกจน
is clear.
เออบวกแล้วบวกอีกบวกจนป้อมแตก
คลิปมันดันป้อมแตก
โอ้ โหเขาเต้นของเยอะจัด
โซโล่เขาล็อกเต็ดกับ บี เค บี เขาอะนะ
เขาเต้นของเยอะจริงแยกล่างทำฟอนต์วูฟด้วยนะ
บี เค บี
เฮ้ยพี่มีวินโบได้อยู่มั้ง
ได้ได้ได้รอบนี้ต้องออกวินโบ
พอจ้า เฮียแพนด้าห้าสิบสองแพนด้ากู
No rest until I have my revenge.
ได้หมดว่า
ไปเลย
พี่กดเห็ดดีกว่า กันพลาดดีกว่า
Regeneration.
เดินเดินอยู่ลมแดดนั่นน่ะมาแล้วลูกเลเยอร์
งัดหน้าเขา
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อย เออ เห็นไหมพี่เดี๋ยวผมจับพีเดให้เดี๋ยวผมแม่ไม้มวยไทยให้พีเดบังครอบดิ
ลำไทยเจ๊กไป
นี่
ฮึบ เฮ้ยอ๋อ เอาที่ตายก่อน
Light them up. Slay. You are glimmering.
ไปฮะ จี จี ทุกคนครับ
ยิงแรงจังวะ
The dark matter, the path to ascension
โอเคก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด
is clear.
Subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บายครับผม